คลิปที่เอามาให้ดูต่อไปนี้นะคะดิฉันเล่าตามคลิปนะต้นเรื่องก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเป็นคลิปนี้ดิฉันไม่ทราบนะว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวบางคนจะบอกว่าคุณนักข่าวคุณจะเล่าให้ครบก็เอาเล่าตามคลิปนั่นแหละค่ะ
ครับ อืม
คืออย่างนี้คุณผู้ชมรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งนะไปปาดหน้ารถเก๋งพอรถเก๋งเห็นแบบนี้แล้วก็คงจะเตือนไปอะค่ะ
อ่า
บีบแตรไปหนึ่งครั้ง
ครับ
มอเตอร์ไซค์พี่แกหัวร้อนค่ะขับตามไปนะไปถีบกระจกมองข้างรถเก๋งแล้วจากนั้นก็ขับไล่กันไปไปจนมุมยังไงสุดท้ายเรื่องจบยังไงคลิปนี้ดูค่ะ
ตามพ่อตาม
จบยังไงล่ะ
โอ้ พฤติกรรมเขาเนาะ
เออ
สุดท้ายไปจบคือรถคันอื่นๆช่วยเบรกเพราะมอไซค์ขับหนีย้อนสอนไปรถใหญ่รถเก๋งเขาก็ตามไปไปย้อนสอนแบบนั้นรถเก๋งก็ไปต่อไม่ได้ส่วนมอเตอร์ไซค์ค่ะไปแล้วไปต่อไม่รอแล้ว
อืม
จะเห็นชัดคือทะเบียนกับเสื้อนะ
จ้า
อ่า
เสื้อนี่เป็นไรเดอร์บริษัทหนึ่งนะ
เห็นไหม ลาล่ามูฟเลยนี่ไงชัดเจนเลยแต่
ทะเบียนก็ชัดนะ
ไม่รู้ว่าเขาเป็นพนักงานบริษัทนี้หรือเปล่า
เออ
นะคะเดี๋ยวต้องตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งส่วนพนักงาน ส่วนทะเบียนเนี่ยมันชัดแน่นอนแล้ว
ครับ
นะคนขับรถเก๋งแล้วรถเก๋งเป็น BMW ด้วยนะคุณ
โอ้โ
อ๋อ ได้ยินเสียงผู้หญิง
นะ
ห
ไหมพ่อตามพ่อตาม
พ่อตามได้ใจเหมือนกันนะคะน่าจะเป็นแฟนของคนขับนะพ่อตามกันไปไล่กันไปแบบนี้ละค่ะคุณผู้ชมรถเก๋งเขาก็ไม่ยอมไงถูกถีบกระจกมองข้างแล้วรถเขาอะ BMW คุณ
อืม
ขับไล่ตามมอเตอร์ไซค์ไปทันทีนะคะพอถูกกระทำแบบนั้นทั้งคู่ไล่กันค่ะฝ่าไฟแดงหนึ่งละถูกไหม
ครับ
มอเตอร์ไซค์เนี่ยพอถูกรถเก๋งไล่ตามแกก็หนีแบบไม่ลดละเลิกอะค่ะสุดท้ายแกตัดสินใจเลยนะมอเตอร์ไซค์ขี่สวนเลนไปฝั่งตรงข้ามแต่รถเก๋งพอไล่ตามไปจนติดรถที่สวนมาก็ไปต่อไม่ได้นะคะ
อืม
มอเตอร์ไซค์บอกบ๊ายบายไปต่อไม่รอแล้วจ้านะคะ
ครับ
หนีไปได้เลยนะคะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้แถวแถวแยกเตาปูนรถเก๋งในคลิปเนี่ยเป็นรถหรูที่บอกไป BMW นะคะกระจกมองข้างด้านขวาเนี่ยแตกเพราะ มอเตอร์ไซค์เห็นไหมจังหวะหนึ่งเนี่ยที่แกยกเท้าอ่ะไปถีบค่ะ
เออ
ส่วนมอเตอร์ไซค์คู่กรณีในคลิปนะคะจับป้ายทะเบียนได้ชัดเหมือนที่ก๊อฟบอก
ครับ
ลจุฬากไก่ดเด็ก637กรุงเทพมหานครส่วนคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็ใส่เสื้อพนักงานขนส่งสินค้าลาลามูฟด้วยแต่ก็ไม่รู้นะคะยังไม่ได้ตรวจสอบว่าเป็นพนักงานของลาลามูฟจริงหรือเปล่าหรือไปยืมเสื้อใครมาใส่นะคะหลังเกิดเหตุเจ้าของคลิปเนี่ยเขาไปแจ้งความเป็นที่เรียบร้อยแล้วตำรวจบอกว่าเดี๋ยวติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ครับ
อืม
อ่ะเอาให้หนักครับ
ถ้าเป็นภาษาปากใต้เมื่อกี้เลยนะเอิดใช้ได้ทีเดียว
เอิด
อย่าเอิร์ดอย่า
เออ
อย่ามาเอิด
เอิร์ด
เออ
อย่ามาเก๋านะ
เออ
<laughs> นะครับเดี๋ยวสุดท้ายตอนจบก็ไหว้สวยรวยกระเช้าเหมือนเดิม
ค่ะ